วันนี้อ้ำจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางชิ้นแรกในชีวิต สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่องของ Aumnoy Channel นะคะทุกคนวันนี้นะคะอ้ำก็จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางชิ้นแรกค่ะในชีวิตของอ้ำนะคะทุกคนเครื่องสำอางชิ้นแรกในชีวิตของอ้ำนะคะมันคืออะไรมันคือตัวนี้เลยค่ะ สิวรรณาคัลเลอร์ตัวนี้นะคะทุกคนอ่า ก่อนว่าทุกคนก็ต้องเคยมีเครื่องสำอางชิ้นแรกในชีวิตนั่นแหละคือบางคนก็คือไม่อยู่แล้วแต่ว่าอ้ำยังอยู่นะคะทุกคนซึ่งตัวนี้นะมันคือ palette ตาค่ะทุกคนซึ่งมันจะรวมทุกๆอย่างไว้ในนี้เลยมันจะรวมไว้ทั้ง palette ตาใช่ไหมสีตาเออต่างๆแล้วก็จะรวมด้วย blush on แล้วก็จะมีลิปสติกแล้วก็แป้งนะคะทุกคนซึ่ง palette เนี่ยมันตอบโจทย์มากเว้ยมันตอบโจทย์เรามากสมัยนั้นน่ะก็คือมันมีครบทุกอย่างเลยมันคือมันตอบโจทย์เราไงทุกคนแล้ววันนี้อ้ำก็จะมาพูดถึงว่าอ้ำได้ palette นี้มาได้ยังไงอ้ำซื้อมาเท่าไหร่อ้ำได้มาจากไหนและทำไม palette นี้ถึงกลายเป็น palette แรกในชีวิตของอ้ำนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่าแล้วก็แต่งกันไปด้วยดีกว่าค่ะทุกคนตอนนั้นเราอยู่ม หนึ่งนะคะทุกคนแล้วเราก็แบบว่าเริ่มที่อยากจะลองแต่งหน้าบอกกันเลยว่าตอนป หกเนี่ยคือยังไม่รู้ว่าแบบเครื่องสำอางมันมีเยอะมากแค่ไหนในโลกนี้หรือว่าแบบมันมีนู่นมันมีนี่นวัตกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาอันนี้คือเรายังไม่รู้เราจะมารู้ตอนที่เราขึ้นมมหนึ่งใหม่ๆนะคะทุกคนต้องบอกก่อนว่า palette นี้คืออ้ำไม่ได้ซื้อนะคะทุกคนอ้ำไปบ้านอาเว้ยไปเล่นบ้านอาไปเล่นห้องอาใช่ไหมอะไรเนี้ยอ้ำก็แบบว่าเห็น palette นี้อ้ำก็เลยเอามาเล่นค่ะทุกคนคือช่วงนั้นก็คือแบบแต่งแบบโอ้โหแต่งเล่นแบบอือหือเยอะแยะไปหมดนะคะทุกคนจนแบบแต่งทุกวันนะแต่งเล่นทุกวันนะทุกคนคือมีแต่ palette นี้ palette เดียวนะคะก็คือไม่มี palette อื่นแล้วคิดว่า palette เนี้ยคือดีที่สุดแล้วนะตอนนั้นนะคะทุกคนก็ได้มาจากบ้านอาเราก็เลยจุ๊บมาเลยนะคะทุกคนจนมันมาอยู่กับเรานะคะเราก็ใช้ palette นี้คือนานมากทุกงานทุกการละเล่นนะตอนนั้นนะคะแต่อ้ำไม่แน่ใจว่าน้องอ่ะมีกี่เบอร์แต่ว่าอ้ำอ่ะมีเบอร์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองด้วยศูนย์หนึ่งอันนี้ใช่ไหมเป็น palette แรกของอ้ำใช่ไหมทุกคนซึ่งอ้ำก็ได้มาจากอาใช่ไหมส่วน palette ที่สองอันนี้อ้ำประมูลมาในแอปชิลินโดทุกคนนี่ จะสภาพดีหน่อยเพราะว่าอ้ำไม่ค่อยได้ใช้ palette นี้เลยทุกคนครบเหมือนกันทุกอันเลยมีกระจกมาด้วยอ่ะนี่ก็คือครบหมดทุกอย่างนะคะทุกคนส่วนนี้ก็คือหลุดไปแล้ว palette นี้ แต่ด้วยวันนี้นะคะอ้ำจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางชิ้นแรกในชีวิตของอ้ำนะ palette นี้ก็คือไม่ได้ใช้นะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ชิ้นชิ้นแรกในชีวิตไงแต่สิ่งที่เราจะเอามาแต่งหน้าในวันนี้ก็จะเป็น palette นี้นะคะทุกคนซึ่งคือตอนนั้นนะคืออ้ำตอนม หนึ่งคืออ้ำดีใจมากแล้วก็ชอบมากกับ palette ตัวนี้นะคะทุกคนคือรู้สึกว่ามันครบดีอะสำหรับเราอะสำหรับคนที่แบบยังเริ่มแต่งหน้าอ้ำแนะนำนะคะทุกคนสำหรับคนที่แบบงบน้อยและสำหรับคนแบบเด็กๆเนี่ยค่ะทุกคนถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าใน palette นี้กันค่ะทุกคนซึ่ง palette เนี้ยก็คือโทนก็จะมีแค่นี้นะคะอ้ำก็จะแต่ง ใน palette นี้เท่านั้นนะคะทุกคนซึ่งถ้าแบบว่าถ้าเป็นพวกมาสคาร่าอะไรเงี้ยคืออ้ำจะใช้ของอ้ำเองแต่ว่าถ้าเป็นพวกสีตาปัดแก้มแล้วก็ลิปสติกอ้ำคืออ้ำจะใช้ในนี้เลยนะคะทุกคนแต่เราจะมาเริ่ม challenge ตัวเองกันนะคะว่าสีแค่เนี้ยสีจำกัดแค่นี้เราสามารถแต่งหน้าได้แค่ไหนนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าค่ะในนี้นะคะเขามีเป็นแป้งมาให้แล้วอ้ำก็เลยจะใช้แค่แป้งอย่างเดียวนะคะทุกคนก็คือจะไม่ใช้รองพื้นนะคะตื่นเต้นมากๆเลยอะคือแต่งหน้าใน palette เนี้ยครั้งสุดท้ายคือตอนมหนึ่งนะคะทุกคน อ้ำจะใช้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน tap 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 ไป เฮ้ย ปกปิดอยู่เด้อว่าไม่ได้นะคะทุกคนปกปิดอยู่เด้อด้วยความที่ว่าอ้ำได้มาจากบ้านอาคืออ้ำก็ไม่รู้นะว่าซื้อมาจากไหนนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นการลงแป้งครึ่งหน้านะคะส่วนฝั่งนี้ไม่ได้ลงฝั่งนี้ก็คือลงแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ความปกปิดก็คือได้อยู่แม่อ้ำขอลงเต็มหน้านะคะแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลงที่ตากันนะคะทุกคนจริงเนี่ย palette นี้ก็สามารถแต่งเป็นสายฝอได้นะทุกคนแล้วก็แบบแต่งเป็นแบบ ก็ใส่เกาได้เหมือนกันแต่วันนี้อ้ำก็เลือกจะแบบแต่งเบาๆพอแล้วกันเนาะเป็น blush on สีส้มตัวนี้นะคะ ลงที่เปลือกตา ตาของเราก็จะแบบโทนส้มๆนะคะสีนี้นะคะทาไปบนเปลือกตานะคะ โอ้โห แกมันมันจึ้งมากอะ palette เนี้ย glitter คือ ชัดมาก คือจะบอกว่าสี shimmer ของตัวเนี้ยคือมันแบบแน่นมากแล้วก็แบบ แตะนิดเดียวก็คือติดอะทุกคนคือแบบโอ้โห สีตาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนหวานหวานใสๆเบาๆแต่ว่าลิปไม่กล้าใช้อะทุกคน ดูหลุมมันดิคือหลุมน่ากลัวมากนะใครจะกล้าใช้วันลิปอะโอเคไม่เป็นไร เพื่อคนดูเดี๋ยวอ้ำจะลองใช้ลิปในหลุมนี้แต่ก่อนใช้ลิปอ้ำขอปัดแก้มก่อนละกันหัวเล็กๆอย่างนี้พอนะคะทุกคน สีนี้แล้วกันไฮไลท์นะคะ สีนี้อ้ำจะทำเป็นไฮไลท์เนี่ยมันทำได้อะว่าไม่ได้นะ อ้ำจะใช้สีที่สภาพดีสุดนะคะทุกคนก็จะเป็นสีตรงกลางตรงนี้นี่อันนี้ก็น่าจะสภาพดีสุด ถ้าได้สีปากก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ที่จริงอะคือสีที่แบบยังไม่ได้ใช้ก็คือเยอะมากๆแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะมาสวอตให้ดูด้วยว่าแบบ สีไหนเป็นอะไรยังไงนะคะทุกคนเผื่อแบบว่าทุกคนอยากจะไปหาซื้อตามนะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือลุคที่อ้ำแต่งด้วยเครื่องสำอางชิ้นแรกในชีวิตของอ้ำนะคะใสๆหวานๆเฉยๆไม่มีอะไรโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสวอตกันค่ะว่าเออตัวนี้นะคะมันสีมันเป็นยังไงแต่ว่าอ้ำบอกเลยว่า shimmer คือนางสวยมาก shimmer นางอ่ะอ้ำจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ เดี๋ยวสวอตครบทุกสีนะคะทุกคนแล้วเราก็จะมาดูกัน นี่ค่ะ สวอตก็คือ ไม่มีความเป็น beauty blogger เลยบางหลุมก็คือใช้ไม่ได้แล้วนะคะบางหลุมก็คือแบบเจาะเข้าไม่ได้แล้วนี่ ลำบากในการรีวิวมากสีประมาณนี้นะคะทุกคนมากนะคะ งงว่าตอนนี้ก็คือทำดีๆนะตอนนี้ก็คือแบบสวอตดีๆนะแต่พอเวลาโชว์ก็คือแบบเบี้ยวไม่ไหวคืออะไรนะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสีก็คือจะแบบมีความแบบเม็ดสีแน่นค่ะคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีแค่นี้นะคะอ้ำสวอตให้ดูแค่นี้พอนะ อันอื่นขี้เกียจแล้วอะคลิปนี้นะคะอ้ำก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะทุกคนแล้วเราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวนะ แก หมดอายุแล้วหมดอายุตั้งแต่สองพันสิบเก้าแล้วที่เราแต่งมาคืออะไร